สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อธิบายขั้นตอนการปลูกตะไคร้พร้อมจำหน่าย เริ่มจากการเตรียมต้นพันธุ์นะคะ ขุดที่กอนะคะ แล้วแยกต้นออกจากกันค่ะ ตัดที่โคนต้นนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ เสร็จแล้วเอามาแช่น้ำค่ะ โดยใช้น้ำลึก ห้า เซนติเมตรนะคะ นาน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ให้ตะไคร้นั้นแตกรากใหม่ออกมาค่ะ นะก็แช่น้ำแบบนี้ไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะอะพอ ห้า วันแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าตะไคร้นั้นนะคะ รากก็จะทะลุนรกออกมาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือรากยาวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ประมาณ ห้า วันนะคะ ยังไม่ถึง เจ็ด วันเลยนะคะ เราก็จะทิ้งรากเอาค่ะ ให้มันเป็นสีน้ำตาลค่ะนะคะ ถ้ารากเป็นสีน้ำตาลแสดงว่ารากแก่แล้วนะคะ สามารถนำไปปลูกได้ค่ะ โดยขั้นตอนการปลูกนั้นนะคะ เราก็จะมีวิธีการเตรียมดินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โดยการปลูกลงไปค่ะ ลึกประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ ให้รากอยู่ใต้พื้นดินประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ โดยหนึ่งต้นนะคะ หนึ่ง หนึ่งหลุมนะคะ หนึ่งหลุมก็จะมีทั้งหมด สาม ต้นค่ะ ปลูกประมาณ สาม ต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็กลบดินนะคะ ทิ้งไว้นะคะ แรกๆเราก็จะรดน้ำทุกวันค่ะ เพื่อให้ลำต้นแข็งแรง พอลำต้นแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็รดน้ำ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งได้ค่ะ ตะไคร้นะคะ มีคุณสมบัติขับไล่แมลงได้หลายชนิดนะคะ จึงทำให้ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ จะมีโรคของตะไคร้นะคะ ก็คือโรคเชื้อราค่ะ เราก็สามารถซื้อยาฆ่าเชื้อรานะคะ ได้ที่ร้านขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ มาฉีดพ่นได้ค่ะ แต่ว่าตะไคร้นะคะ เป็นพืชที่บริเวณรอบๆของต้นนั้นนะคะ จะไม่มีหญ้าขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าตะไคร้เป็นพืชคลุมดินนะคะ บริเวณรอบๆต้นนะคะ ก็จะมีใบมาปกคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นรอบๆโคนต้นจะไม่มีหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นต้นตะไคร้ก็จะไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีใดๆนะคะ เวลาปลูกนะคะ เราปลูกห่างกันระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกชิดกว่านี้นะคะ ต้นตะไคร้จะไม่อวบนะคะ ลำต้นก็จะผอมสูงนะคะ ในระยะแรกนะคะ หนึ่งเดือนแรกนะคะ เราก็จะต้องให้ปุ๋ยตะไคร้นะคะ โดยใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ หรือว่าจะเป็นสูตร สิบหก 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 ก็ได้นะคะ เมื่อลำต้นได้หนึ่งเดือนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการให้ปุ๋ยทุกๆสามเดือนค่ะ พอหกเดือนนะคะ ต้นก็จะเอ่อแก่แล้วนะคะ ก็สามารถตัดนะคะ โดยการขุดที่กอของต้นนะคะ เราแยกต้นออกจากกันนะคะ ตัดค่ะ อย่าให้โคนขาดนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำนะคะ ต้นตะไคร้ที่เราแยกออกจากกันได้นะคะ ทีละต้นทีละต้นแบบนี้นะคะ ตัดอย่าให้โคนขาดออกจากกันนะคะ ให้ได้กำละหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะขายเป็นกำละหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็เอามารวมกันนะคะ แล้วก็ใช้ตอกนะคะ มัดรวมกันไว้นะคะ ตัดใบออกค่ะ ทำในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นตะไคร้ที่นำไปจำหน่ายนะคะ ก็จะต้องชั่งน้ำหนักนะคะ ให้ได้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อมัดนะคะ ตัดใบออกนะคะ โดยราคาของตะไคร้นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็ราคากิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบหก บาทนะคะ ตอนนี้ตลาดให้ราคากิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบหก บาทนะคะ ก็จะมีรถนะคะมารับซื้อถึงที่นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ส่งให้แม่ค้านะคะ ไปขายที่ตลาด มัดหนึ่งนะคะ ก็จะมี สิบ กิโลกรัมนะคะ เราก็เอาตะไคร้นะคะ วางสลับกันแบบนี้นะคะ โคนกับยอดนะคะ มัดรวมกันนะคะ สิบ กิโลกรัมนะคะ เชือกที่ใช้มัดนะคะ เป็นเชือกลานค่ะ นะคะ จากต้นใบลานนะคะ เราก็นำตะไคร้นะคะ ที่เรามัดได้นะคะ มัดละ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ สิบ มัดเล็กนะคะ รวมกันเป็น หนึ่ง มัดใหญ่นะคะ มัดให้แข็งแรง แล้วก็นำขึ้นไปชั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มัดใหญ่นี้นะคะ ต้องได้ สิบ กิโลกรัมนะคะ สิบ กิโลกรัมไหมอ่าดูนะคะ ได้ สิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะนะคะ เกินไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ